เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับใน Facebook นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดผู้ติดตามน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ คุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับข้อมูลตรงนี้นะไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างด้วยนะครับ2ช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยเนี่ยก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับพอเข้ามาแล้วนะครับเราก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มนะครับให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้เลยนะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะโปรไฟล์ Facebook นะครับก็คุณผู้ชมก็เลื่อนมาที่ Facebook กันเลยนะครับแล้วก็ เลือกมาที่เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็เรทราคานะครับของบริการที่แตกต่างกันไปนะครับ คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการกันเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับต่อมาในส่วนของลิงก์ตรงนี้นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับ แล้วก็มาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับหน้าโปรไฟล์ด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์กลับมาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับเท่าไหร่นะครับก็ใส่ที่ช่องนี้นะครับผมก็จะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างแล้วนะครับ คุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนี่ครับ กดสั่งซื้อก็เรียบร้อยนะก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะที่เราได้ทำการสั่งซื้อไปนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นบริการนะที่เราเลือกมานี่ครับแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโปรไฟล์ Facebook นะครับที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูนะครับว่าลิงก์โปรไฟล์ถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดผู้ติดตามจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับเราก็จะเป็นสถานะนะครับของเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์แล้วนะครับอาจเกิดมียอดจำนวนเงินนะครับในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้นะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีเราเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ ช่องทางนี้นะครับคุณผู้ชมก็แค่มาใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเติมด้านล่างนี่ครับขั้นต่ำอยู่ที่1 บาทเองนี่ครับ แล้วก็กดเติมเงินเข้าไปนี่ครับ เขาก็จะมี QR Code นะครับขึ้นให้เราสแกนกันแล้วนะครับ หรือจะบันทึกไปสแกนก็ได้นะครับด้านล่างตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับช่องทางที่2ก็จะเป็นการ โอนเงินนะครับแนบสลิปทุกธนาคารนะครับตรงนี้ก็คัดลอกเลขบัญชีนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็พอทำรายการเรียบร้อยนะครับก็นำสลิปมาแนบด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดยืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางอั่งเปา Wallet นะครับแล้วก็จะเป็นช่องทางชิวเพย์นะครับในช่องทางชิวเพย์ก็จะมีอีกหลายช่องทางนะครับก็จะมีเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับแล้วก็ตู้บุญเติมเนี่ยก็สามารถใช้กันได้นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับและในทุกช่องทางเขาจะมีคำแนะนำในการเติมเงินนะครับด้านบนแบบนี้นะครับผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำนะครับก่อนที่จะเติมเงินกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามนะครับ ตอนนี้นะครับยอดผู้ติดตามนะมีอยู่ที่ 20 คนนะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอเนี่ยเพื่อดูว่ายอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวนี้ยอดผู้ติดตามของเราเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง 226 คนกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆนะครับเราก็ได้สั่งซื้อไปแป๊บเดียวเองนะครับแล้วก็จะมียอดขึ้นเกินมาด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าทางเว็บก็มีการแถมให้เราด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ พอยอดผู้ติดตามขึ้นกันแล้วนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์ได้เลยนะครับ โดยที่ให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำกันด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับและหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับเขาก็จะมีเราเลือกติดต่อแอดมินนะครับ2ช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็น ตัวช่วยเหลือนะครับช่องทางที่2ก็จะเป็นช่องทางไลน์นะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าติดปัญหาอะไรนะครับก็เลือกติดต่อกันได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ